สวัสดีครับ ผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัย ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีนะครับ ความขัดแย้งในสังคมมีมาจากหลายสาเหตุหลายมิติ แต่อะไรจะเป็นแนวทางที่จะนำสังคมมาสู่สันติสุขนะครับ วันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติจาก ตัวแทนนักศึกษา สถาบันพระปกเกล้านะครับ หลักสูตรการเสริมสร้างสังคมสันติสุขรุ่นที่สิบนะครับ มาคุยเรื่องงานวิจัยการเสริมสร้างสันติสุขในครอบครัวจากผลของระบบการศึกษานะครับ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดว ทรีปาตีนะครับ สวัสดีครับพี่หมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตถามพี่หมอนิดนึง หัวข้อเนี่ยก็คือเรื่องการเสริมสร้างสันติสุขในครอบครัวจากผลของระบบการศึกษา มันมีเนี่ยที่มาที่ไปยังไง ที่ในกลุ่มเนี่ยถึงเลือกศึกษาในหัวข้อนี้
คือในในในกลุ่มนี้มีการถกประเด็นกันเยอะแล้วก็
ครับผม
คุยกันด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านในเมืองทั้งหมดนี้
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นกรณีศึกษาไหนก็ตามที่กำลังเกิดขึ้นทั้งในครอบครัว
ครับ ครับ
ทั้งนอกครอบครัวทั้งระหว่างชุมชนกับชุมชน
ครับ
ทั้งข้ามประเทศอันที่จริงว่าไปก็คือเป็นเส้นทางของความขัดแย้งระดับโลกด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
เวลาที่มันกำลังเกิดความขัดแย้งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากบุคลิกลักษณะของคุณภาพพลเมือง
อืม
ฉะนั้นเราก็พยายามหยิบยกเอาว่าประเด็นความขัดแย้งที่เป็นสเกลใหญ่มากไม่ใช่แค่คู่ขัดแย้งแบบเล็กๆนะ
ครับ ครับ
แต่เป็นความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านในเมืองทั้งหมด หรือทั้งในพื้นที่โลกทั้งหมดเนี่ยมันมีรากเหง้ามาจากไหน
ครับ อืม
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเราก็สังเคราะห์กันว่า ยกตัวอย่างตอนนั้นเนี่ยมีประเด็นเรื่องของการเมืองด้วยซ้ำไป
ครับ
ก็มองไว้ว่ามันเป็นประเด็นที่ซับซ้อนอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรในระยะเวลาของการศึกษามีอะไรที่ประชากรทั้งประเทศไทยกำลังได้รับผลกระทบเหมือนกัน
อืม
แล้วครอบครัวในประเทศไทยมีทั้งหมดยี่สิบกว่าล้านครอบครัวตัวเลขกลมๆนะฮะ
ครับ ครับ
ในอันเนี้ยมีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นในกลุ่มก็เลยสังเคราะห์กันออกมาว่าหนึ่งในผลกระทบที่นำมาสู่การเกิดคุณภาพของพลเมือง
อืม
จนกลายเป็นพลเมืองที่อาจจะรับฟังความคิดเห็นต่างไม่ได้
อืม ก็
แม้แม้กระทั่งอาจจะเกิดเป็นบุคลิกนิสัย
ครับอืม
และนำไปสู่ความขัดแย้งอื่นๆอันเนื่องมาจากผลของระบบการศึกษาไทย
อืมครับ ก็มาจากทำให้เกิดคุณภาพพลเมือง
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งในวิเคราะห์ให้ดีๆเนี่ยในระบบของการศึกษาไทยเนี่ยจะเห็นว่าเราใช้ระบบแพ้คัดออก
ครับ
ความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งเลวร้ายในแง่ของแพ้คัดออกในบางช่วงอายุ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเขาเติบโตขึ้นไปกลายไปเป็นลักษณะของ competitiveness ที่ประเทศจะต้องมีสมรรถนะทางการแข่งขัน
ครับ ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ถูก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนำมาสู่การพัฒนาคุณภาพพลเมืองตั้งแต่ชั้นของเด็กเล็ก
ครับ
อนุบาล ไปจนถึงประถมไปจนถึงมัธยมเนี่ย
อืม
เรื่องนี้อาจจะเป็นประเด็นขึ้นมาได้ก็เลยเกิดการตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าหรือว่าระบบแพ้คัดออกในระบบการศึกษาไทย
อืม
แล้วบวกกับครอบครัว
ครับ
ก็ต้องกลับมาสั่งข้อครอบครัวด้วยคือหากไปดูในระบบนิเวศของมนุษย์เราเนี่ยมันจะมีชั้นของการอยู่ร่วมกันเนี่ยหลากหลายชั้นมาก
ครับ อืม ครับ
เวลาเราอยู่บ้านเราก็อยู่กับครอบครัว
ครับ
เรามาโรงเรียนถ้าเป็นเด็กมาโรงเรียนก็เจอกับคุณครูและเจอกับเพื่อน
ครับ อืม
แล้วก็อยู่ในชุมชนเพราะบ้านชุมชนโรงเรียนจึงกลายเป็นระบบนิเวศของเด็ก
ครับ
แต่อันที่ใกล้ชิดตัวเด็กมากที่สุดก็คือครอบครัว
ใช่ครับ ใช่
เราก็ตั้งสมมติฐานอีกการหนึ่งเหมือนกันว่านอกจากระบบการศึกษาระบบการศึกษาหรือครอบครัวกันแน่อะไรคือเป็นเหตุและปัจจัยซึ่งกันและกัน
มันระหว่างอันไหนเนี่ย มัน มันจะ หนึ่ง หรือ สองหรือพร้อมกัน
อ่ะ อ่ะทีนี้ประเด็นมันเกิดขึ้นอย่างนี้ฮะพอไปสังเคราะห์ในครอบครัวเราก็เห็นมิติการเลี้ยงลูกของครอบครัวสามรูปแบบ
ครับ ครับ
ก็คือครอบครัวที่ใช้อำนาจนิยม
อืม
ก็คือครอบครัวเผด็จการ
ยังไงครับ?
อ่าถ้านึกภาพไม่ออกเอาง่ายๆก็คือพ่อแม่เป็นใหญ่
อ๋อ เหมือนกับ อ่า คติพจน์บอกว่า ผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน
อ่าดีที่มันไม่ลวกแค่นั้นเอง
ต้องฟ <laughs> ใช่ไหมครับที่ต้องนำใช่
<laughs> อันนี้หมอเติมนะ
ๆ ครับ
<laughs> คือกำลังจะบอกอยู่ว่าเวลาเราใช้อำนาจนิยมในบางช่วงวัยเนี่ยมันมีไว้เพื่อปกป้องคุ้มครองแล้วก็ให้อยู่รอดปลอดภัยและได้รับการพัฒนานั่นคือเรากำลังพูดถึงเด็กแบเบาะนะที่เขาไม่สามารถประสีภาษาอะไรได้แต่ทันทีเขาก็โตขึ้นในอำนาจของพ่อแม่จะค่อยๆหดลง
ครับ อืม
แต่ในบ้านเราเนี่ยเราต้องยอมรับว่าแม้กระทั่งลูกเข้าสู่วัยรุ่นเองเราก็ใช้อำนาจ
อืม ช
อันนี้บางครอบครัว
ใช่ครับ
บางครอบครัวก็ใช้วิธีการปล่อยปละละเลยก็คือว่าอยากได้ลูกเป็นคนดีนะแต่ชาวบ้านช่วยเลี้ยงลูกฉันให้เป็นคนดีให้หน่อย
อืม อ๋อ เหมือนกับไปฝาก เหมือนกับพยายามหาระบบ
อ่า บะ
หาโรงเรียนดี ๆ แล้วให้ลูกไปอยู่กับสิ่งแวดล้อมดี
ซื้อระบบนิเวศเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวอย่างอีกแบบหนึ่งซึ่งก็มีครอบครัวหัวใจประชาธิปไตย
ๆ อ๋อครับ ครับ อืม
ซึ่งอันนี้ก็มีก็คือว่าสุนทรียสนทนาได้ตั้งแต่ในโต๊ะกินข้าวหรือแม้กระทั่งในบ้านมีการรับฟังความคิดเห็นแม้ความคิดเห็นต่างกันก็อยู่ร่วมกันได้เวลาที่ครอบครัวเลี้ยงลูกจากเล็กๆเติบโตขึ้นมาเข้าสู่ระบบการศึกษาที่ไม่ได้เป็นแพ้คัดออกซะตั้งแต่ต้นเนี่ย
ก็มี อ๋อ ครับ
ที่มันกำลังสั่งสมความเห็นแก่ตัวและยิ่งทำให้พ่อแม่ลูกขัดแย้งกันมากขึ้นเลยเนี่ย
อืม
เราจะได้พัฒนาคุณภาพพลเมืองในอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
แต่ในขณะที่ถ้าสมมติไม่กลายเป็นครอบครัวที่ใช้อำนาจนิยมทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่ถูกต้องหมด
ครับ
รับฟังเสียงของลูกไม่ได้มาเจอกับระบบแพ้คัดออก
อืม
สองอันนี้มันก็มาผนวกผนึกกำลังกันเราก็เลย
เหมือนเป็นทวีคูณ
เราก็เลยมองว่าเราตั้งสมมติฐานจากการศึกษานี้ว่านี่คือ
อ๋อ
transformation for peace หรือเส้นทางสู่สันติสุขถ้าเราได้คุณภาพพลเมืองของประชาชนในประเทศไทยเจ็ดสิบ
อืม ครับ
ล้านคนเอาแค่ครึ่งเดียวก็ได้
ครับ
เพราะครอบครัวมีอยู่ ยี่สิบ ล้านคนสมมติ ยี่สิบ ล้านคนเนี่ยเอาแค่ ห้า ล้าน สิบ ล้านที่เป็นครอบครัวหัวใจประชาธิปไตยนะ พี่เด่นลองนึกดูนะว่าในแต่ละชุมชน
ครับ
ที่เด็กคนนั้นเติบโตขึ้นมากลายไปเป็นผู้ใหญ่
ครับ
กลายเป็นผู้ใหญ่ที่รับฟังเสียงคนอื่นเขาเป็น
อืม
แล้วเหล่านี้เกิดขึ้นมาเป็นผู้นำ อาจจะเป็นผู้นำท้องถิ่น อาจจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
อาจจะกลายไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน หรืออาจจะตำแหน่งอะไรก็ตามเนี่ยที่มีภาวะผู้นำเกิดขึ้นเนี่ยประเทศจะเห็นเส้นทางของสันติสุขทันที
ครับผม
เราจึงตั้งสมมติฐานนี้แล้วว่ากันด้วยเรื่องกระบวนการคิดวิจัยทันทีเลยว่า
อืม
สังเคราะห์ครอบครัวแล้ว มันมีอีกฤทธิ์หนึ่งที่ในเล่มนี้เรามีการพูดถึงกันด้วยเหมือนกันและเป็นอันหนึ่งที่หมอให้ทัศนะไว้ด้วยเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
ก็คือว่าความจริงความขัดแย้งเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งผิดปกตินะ
อืม
เป็นภาวะปกติ
ครับ
พี่เด่นเคยขัดแย้งกับตัวเองไหมฮะ
เคยครับ บางทีแล้ว เอ๊ะ เราคิด อืม ทำไมคิดแบบนี้นะ ทำไม
อ่าซึ่งเวลาที่เราเกิดขัดแย้งเราก็ต้องใช้กลไกทางจิตเนี่ยจัดการความขัดแย้งเรา
ครับ อืม ครับ
เขาเรียกเป็นเครื่องมือในการจัดการความหมอจะยกตัวอย่างเช่น วันนี้ผมกับพี่เด่นกำลังคุยกันอยู่ ผู้ชมกำลังดูเราอยู่
ครับ
ถ้าวันนี้ผู้ชมฟังแล้วไม่รู้เรื่อง
อืม
ฟังแล้วไม่เข้าใจ
ครับ
ผมก็จะบอกเลยว่าเพราะผู้ชมไม่ตั้งใจฟังเอง ผมน่ะพูดดีแล้ว
อา อันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง
ไม่ผมกำลังจะบอกสะท้อนกับพี่เด่นว่าไงรู้ไหม
ครับ
ความขัดแย้งความเครียดที่เกิดขึ้นในใจผมอะมันเกิดขึ้นในใจ
อืม
พี่เด่นไม่ได้เห็นหรอก
ครับ
แต่มันเกิดขึ้นในใจผม แต่เมื่อเกิดขึ้นในใจผมวิธีการที่จะปกป้อง
อืม ครับ
ตนเองว่าฉันทำเต็มที่แล้ว
อ๋อ
คนอื่นต่างหากที่ไม่ดี
ครับ
ถ้าเป็นสุภาษิตก็คือรำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง
ก็โทษคนอื่นไว้ก่อน
โทษคนอื่นไว้ก่อนซึ่งอันนี้เป็นกลไกทางจิตในการดับความตึงเครียด
ครับผม ครับ
เวลาที่เจอกับข้อขัดแย้ง แต่ไอเนี่ยมันเกิดขึ้นข้างใน
อืม ครับ
คนอื่นไม่เห็นแต่อย่าลืมนะ
ครับ
ว่าถ้าเราสั่งสมครอบครัวถ้าเลี้ยงแบบอำนาจนิยม
อืม
ไม่เปิดโอกาสเลย แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าลูกเรากำลังมีความขัดแย้งเกิดขึ้น แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเส้นทางในการสันติสุขที่จะบ่มเพาะนิสัยเขาให้เขาเติบโตขึ้นมารับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้
อืม ครับ
นี่คือรากฐานที่ทำให้เป็นที่มาของเรื่องนี้เลยครับ
ที่ ของเรื่องนี้ แล้วคราวนี้เนี่ยในกลุ่มเนี่ยเรามีตีกรอบเนี่ย มีวิธีการศึกษายังไงครับ?
ครับ คือเนื่องจากใหญ่สเกลใหญ่มากแล้วก็เราจับเรื่องใหญ่มาก
ใหญ่ ใช่ครับ ใช่ โอ้โฮ ฟังดูแล้วมันกระทบกับทุกครอบครัว
แล้วแถมเป็นเรื่องใหม่มากที่อยากจะบอกพี่เด่นและผู้ชมทุกท่านนะว่าความขัดแย้งในอีกสามปีห้าปีข้างหน้าเนี่ยพี่เด่นหรือผู้ชมทุกท่านจะฟังหมอไว้เลยนะว่าบอกให้เลยว่าเวลาเราพูดคำว่าหลักสูตรเสริมสร้างสังคมสันติสุขเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
ส่วนใหญ่ที่เราเรียนกันในเนื้อหาเนี่ยมันเป็นการหาคู่ขัดแย้ง
ครับ
แล้วมาสร้างข้อตกลงโดยมีสะพานเชื่อม
อืม หาแนวทางร่วมกัน
คำถามของผมเกิดขึ้นทันทีก็คือว่าแต่ในเส้นทางสามปีห้าปีข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะหาคู่ขัดแย้งไม่เจอนะ
อืม
เพราะสเกลมันใหญ่มากซะเหลือเกินน่ะจะไปเจรจากับใครเหรอ
อืม
ในเมื่อหาคู่ขัดแย้งไม่เจอ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นจึงมีความหมายและมีความผมแทบจะใช้คำว่าครอบครัวพลังบวกสร้างสร้างสังคมสันติสุขเนี่ยคือแหล่งบ่มเพาะแล้วมันคือกุญแจไขรหัสของการนำไปสู่เส้นทางสันติสุข
ครับ
ทีนี้วิธีการในการศึกษาเนื่องจากสเกลมันใหญ่แบบนี้เนี่ยเราก็เลยเริ่มกลับมาตั้งธงประเด็นฮะ
ใหญ่ ครับ
อันที่หนึ่งครอบครัวอำนาจนิยม
อืมครอบครัว
หรือครอบครัวที่ปล่อยปละละเลยหรืออาจจะครอบครัวหัวใจประชาธิปไตยประเด็นที่สองก็คือโรงเรียนก็คือระบบการศึกษาฉะนั้น
อืม ครับผม ครับ
หาคู่ขัดแย้งกันในลักษณะระหว่างพ่อแม่ลูกเนี่ย
ครับ
ต้องหาที่วิกฤตครับมันต้องเจอวิกฤตถามว่าวิกฤตที่เจอเนี่ยตรงจุดไหนที่ระบบการศึกษากำลังชี้วิกฤตก็คือตรงสอบไงฮะ
อืม อืม
อนุบาล entrance ฟันน้ำนม
ครับ
ท่านคิดว่าลูกจะขัดแย้งกับพ่อแม่ไหมแต่เขาเขาอาจจะไม่แสดงออกใช่ไหม
ไม่ สใช่ ๆ เพราะว่าเด็กก็ไม่ เด็กก็ต้องคล้อยตามผู้ปกครอง
แต่ความเครียดข้างในเขามี
ใช่ เพราะต้องถูกบังคับให้
พี่เด่นเคยเจอไหมแบบประเภทที่พ่อแม่พยายามบังคับลูกแล้วใช้ยาหม่องทาถูนวด
อืม
ให้ลูกไปสอบในวันสอบเข้าให้ได้แล้วพูดเป็นประโยคสุดท้ายกับลูกเลยว่าลูกวันนี้เป็นวันชี้เป็นชี้ตายของลูกเลยนะทำให้เต็มที่
อืม อืม
ลูกแบกความคาดหวังนั้นเข้าไปสอบแล้วออกมาด้วยอาการอาเจียนแล้วเลือดกำเดาไหล
อืม มันแบก เหมือนแบกภาระ
คำถามของผมก็คืออันนี้คือความขัดแย้งใช่ไหมในร่างกายที่มันปรากฏออกมาเป็นสารอะดรีนาลินที่มันหลั่งออกมา
อืม อืม
จนเกิดพฤติกรรมแสดงออกแต่พ่อแม่ไม่รู้ครับว่าอันนั้นนะคือข้อขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้น
ครับ อืม
มันซ่อนตัวอยู่ข้างในทำไมลูกไม่ขัดแย้งมาให้พ่อแม่เห็นล่ะ
อืม
เขายังเล็กเกินไป
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เห็นหรอก
อืม
แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เริ่มเลี้ยงลูกไปเรื่อยๆลูกเราโตขึ้นเริ่มเข้าสู่ประถมท่านจะเริ่มเห็นว่าเราเริ่มคุยกับลูกไม่รู้เรื่อง
อืม
เริ่มคุยกับลูกกันคนละภาษา
ครับ
แล้วมันมาสุกงอมในช่วงที่เป็นวัยรุ่นที่เราจะเริ่มเห็นความรุนแรงในวัยรุ่น
ใช่
เริ่มเห็นพฤติกรรมการแสดงออกเริ่มมีคำว่าเด็กหน้าห้องหลังห้องเด็กนอกห้องเด็กนอกระบบโรงเรียนจนในที่สุดลาออกจากระบบการศึกษาไทยเพราะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเราจึงเลือกวิกฤตตรงนี้ครับหนึ่งเลือกในผู้ปกครองและเด็ก
อืม ครับ
ที่อยู่ในชั้นป หนึ่ง
ครับ
เพราะเขาต้องสอบเข้าขึ้นมาป หนึ่ง สองไปเลือกที่ป
อืม
หก ไปเลือกที่ม สี่
ครับ
ที่ม สาม สอบเข้าโรงเรียนม สี่ แล้วม หก สอบเข้าอุดมศึกษาแล้วไปสังเคราะห์ผู้ปกครองเด็กแล้วก็ตัวคุณครูว่าเขามีทัศนคติต่อเรื่องนี้อย่างไร
อืม
เราพบชัดเจนเลยครับว่าความสุขงอมเกิดขึ้นที่มัธยมปลาย
อืม เพราะว่ามันเริ่มเหมือน เหมือนมัน มันเริ่มเข้ามา
มันชัดมาก
เริ่มเข้ามา
ตอนเล็กๆไม่ชัด
ครับผม
แต่พอยิ่งโตขึ้นความขัดแย้งทั้งภายในที่กำลังเกิดขึ้นแล้วทั้งในระหว่างครอบครัวที่กำลังเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากระบบการศึกษา
ครับ อืม
ที่ใช้ระบบแพ้คัดออกมันกำลังสุกงอมได้ที่
ครับผม
แล้วมันก็ไปเรียกว่าระเบิดเอาตอนช่วงที่เป็นวัยรุ่น
อืม อันนี้ก็คือของเราเนี่ย เราก็คือเราไปหาโฟกัสกรุ๊ป แล้วเราจึงเห็นปัญหา
ครับ
พอสุดท้ายปัญหาจริงๆเนี่ย เด็กเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้แสดงออก แต่มันอาจจะมีผลทางอ้อม ซึ่งบางทีเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยมองข้าม หรืออาจจะไม่ได้สังเกต
ครับ
เริ่มมาเนี่ยเหมือนมาปะทุจริงๆเนี่ย ทุกครอบครัวอาจจะบางครอบครัวเริ่มเจอหรือเริ่มมีเนี่ยก็คือจะเหมือนกับมาเจอจริงๆ ก็คือช่วงวัยรุ่นที่คุณหมอบอกก็คือเริ่ม เริ่มคุยกันไม่รู้เรื่อง และอะไรฮะ จากที่เห็นเนี่ย แต่พอศึกษาปุ๊บเนี่ย อะไรเนี่ยที่ ที่ในกลุ่มมองแล้วเนี่ยนะครับ ที่จะเป็นแนวทางเนี่ยของสัง- สังคมสันติสุขที่จะเอามาช่วยในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่เราได้เจอนี่
คือเอ่ออันที่หนึ่งเนี่ยผมก็จะไดอะแกรมน่าจะมีฉายให้อยู่แล้วนะที่จะให้เห็นอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมแล้วก็ทำไมหมอถึงได้วันนี้เราไม่ได้กำลังบอกว่าจำเลยคือระบบการศึกษานะ
ครับผม ครับ
แต่หมอกำลังบอกอยู่สัญญาณอันหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือว่ามันคือกรณีศึกษาอันหนึ่งที่มีความชัดเจนมากที่ครอบครัวทั้งประเทศไทยกำลังได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นเราเริ่มเห็นแล้วว่าจุดสุกงอมของมันอยู่ตรงจุดนู้น ตรงจุดที่มัธยมปลายแล้วมันออกมาทั้งในแง่ของความรุนแรงมันออกมาทั้งในแง่ของภาวะซึมเศร้า
ครับผม ครับ
คนที่แพ้แล้วแพ้อีกแพ้แล้วแพ้อีก
แพ้และคัดออก แพ้และคัดออก
อ่าแล้วแพ้ซ้ำซากอ่ะ
ครับ
แพ้จนมีความรู้สึกว่าสิ้นหวังกับระบบการศึกษา
อืม
อันนี้เป็นความรู้สึกของเด็กนะ
ครับ
เราเกิดขึ้นจากการทำงานสำรวจในนี้แล้วก็มีการถอดบทเรียนด้วยแล้วในขณะเดียวกันเองเราพอตั้งธงได้แล้วว่าหนึ่งครอบครัวกับโรงเรียนมีอิทธิพลต่อการสร้างบุคลิกภาพของคน
อืม ครับ
มีอิทธิพลต่อการสร้างคุณภาพของพลเมือง
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้แสดงว่าอันนี้คือประเด็นปัญหาเราก็เลยจัดสารเสวนา
อืม เป็นยังไงฮะ
เป็นลักษณะของ Fish Bowl
ครับ
มันเป็นเทคนิคอันหนึ่งที่ในหลักสูตรเสริมสร้างสังคมสันติสุขเนี่ยของสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย
ครับ
เราได้เรียนรู้ร่วมกันก็คือว่าเวลาที่เราเจอข้อขัดแย้งใดๆที่มันเป็นสเกลกว้างมาก
ครับ
เราเอาคนที่เกี่ยวข้องที่มีความใกล้ชิดมากถึงเช่นอาจจะเป็นผู้แทนผู้ปกครอง
อืม อืม
อาจจะเป็นผู้แทนครูอาจจะเป็นตัวแทนของเด็กอย่างในวันที่เราทำสารเสวนาขึ้นมาเนี่ยเรามีทั้งผู้แทนของสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย
ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด พยายามดึงให้เกี่ยวข้องทั้งหมดมา
มูลนิธิ มูลนิธิเครือข่ายครอบครัวแม้กระทั่งในระบบการศึกษาอย่างเช่นกปท
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งบุคคลที่มีชื่อเสียงที่เขากำลังขับเคลื่อนเรื่องของระบบการศึกษาต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มานั่งสังเคราะห์ร่วมกันโดยตั้งโจทย์เหมือนกันเลยว่า
อืม
ระบบแพ้คัดออกที่มันกำลังเกิดขึ้นแล้วมันนำไปสู่ทัศนคติของพ่อแม่
ครับ
ที่กำลังเกียร์ลูกไปในทิศทางหนึ่ง โดยไม่ฟังเสียงเพราะมีพื้นฐานของครอบครัวจำนวนไม่น้อยที่ใช้อำนาจนิยม
ครับ
พื้นฐานของครอบครัวจำนวนไม่น้อยที่ใช้ซื้อระบบนิเวศ
ครับ
อาจจะมีจำนวนเล็กๆจำนวนหนึ่งที่เป็นหัวใจประชาธิปไตย
ที่ฟังเสียงสะท้อนเล็ก ๆ น้อย ๆ ตัวเล็ก ๆ ขึ้นมา
เรามาจัดสารเสวนาขึ้นมาในสารเสวนาเราได้คำตอบจากผู้รู้ผู้ทรงคุณวุฒิและได้ข้อสรุปชัดเจน
อืม ยังไงครับคุณหมอ?
ว่าเรื่องของระบบแพ้คัดออกเนี่ยเห็นควรที่จำเป็นจะต้องสลัดทิ้ง
อืม ครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเล็กเนี่ยถึงขนาดที่ผู้ทรงคุณวุฒิในวง
ครับ
ที่ใช้คำว่ามันเป็นระบบทารุณกรรมเด็ก
อืม
เราพูดถึงคำว่าทารุณกรรมเด็กเนี่ย หมอต้องใช้คำว่า บางเรื่องเรามองไม่ออก
ครับ
ว่านี่คือระบบทารุณกรรมผู้ใหญ่คิดไม่ออกหรอกแต่ความเครียดที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กเนี่ยเด็กก็ฟ้องไม่เป็น
ครับ
เราก็จะเห็นว่าเด็กเขาก็ทำนะพ่อแม่ให้ไปกวดวิชาอะไรต่างๆก็ไม่เห็นเขาเดือดร้อนอะไรตรงไหนนี่เขาไปกวดวิชาอย่างเมามัน
อืม <chuckles> ต้องต้องใช้คำว่าเมามันด้วยครับ
ก็มี กวดวิชาอย่างบ้าคลั่งและเมามันอย่างเงี้ยไม่เห็นเขาเดือดร้อนหมอไปเดือดร้อนแทนหรือเปล่าเนี่ยต้องต้องบอกอย่างนี้ฮะว่า
ครับผม อืม
ความเครียดในลักษณะอย่างเงี้ยท่านมองไม่ออกหรอก
มันสะสมใช่ไหมครับคุณหมอ?
ใช่มันสั่งสมแล้วพอมันสั่งสมขึ้นมาเนี่ยมันจะไปเบิร์นอะแบบประเภทที่สุกงอมจริงๆอะมันคือตอนช่วงที่เป็นวัยรุ่นออกมาในพฤติกรรมรูปแบบต่างๆเราจะเห็นว่าไม่ว่าพฤติกรรมความเสี่ยงความรุนแรงความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยวันนี้หมอถามพี่เด่นนิดหนึ่งว่าถ้าสมมติระบบการศึกษาเรายังคงวิ่งไปแบบนี้
อืม อืม ครับ ครับ
ยังคงวิ่งไปแบบนี้
ครับ
แม้แต่คนออกข้อสอบเองถ้ามานั่งทำข้อสอบเองอาจจะตก
อืม
แม้แต่คนออกข้อสอบมานั่งทำข้อสอบเองอาจจะสอบตก
ครับ
ด้วยซ้ำไปแล้วทั้งหมดเทเป็นเทน้ำเทท่าไปที่การกวดวิชาทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
ตกลงวิชาชีวิตลูกหลานเราจะได้เรียนไหม
อืม
ตกลงภาวะผู้นำลูกหลานเราจะได้เรียนรู้ไหมตกลงหัวใจความเป็นประชาธิปไตยในการแบ่งปันเอื้ออาทรซึ่งมันเป็นความงดงามของประเทศไทยมันจะได้เรียนรู้กันไหม
อืม ครับ
ตกลงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเราจะหา solution กันได้ไหม เราได้จากเวทีสารเสวนานี้ทั้งหมดเราจึงเอาข้อมูลนั้นขึ้นเป็นภาพขออนุญาตกลับมาที่ภาพไดอะแกรมที่เป็นภาพทั้งหมดเลยฮะที่เห็นอยู่ภาพภาพที่หนึ่งเลย
อืม ภาพแรก ภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่ง
ผมจะชี้ให้ท่านเห็นเลยว่าเส้นทางนั้นเกิดอะไรขึ้นจากที่
ครับผม ภาพนี้ใช่ไหมคุณหมอครับ
อ่ะใช่ครับใช่ครับขอภาพนั้นเลยฮะ
นะครับภาพภาพนี้ภาพนี้
คือถ้าผู้ชมทุกท่านเนี่ยจะสังเกตเห็นเลยว่า ซ้ายมือของผู้ชมทุกท่านเนี่ยจะเห็นคู่ขัดแย้ง
ครับ
และเห็นประเด็นข้อความขัดแย้ง
อืม
แล้วหากดูไปที่เจาะใจกลางเลยก็คือตัวเด็กเลยเนี่ย
เพราะจริง ๆความขัดแย้งมันเริ่มมาเนี่ย มันเริ่มจากเล็ก ๆ กลายเป็นใหญ่ ๆ ได้ ก็คือเริ่มมาจากจุดของครอบครัวภายใน
แล้วแล้วณขณะนี้ครอบครัวที่กำลังได้รับผลกระทบทั้งหมดนี่คือยี่สิบล้านครอบครัวไม่ใช่แค่หนึ่งครอบครัว
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่จริงอยู่ว่าท่านอาจจะบอกให้ว่าลูกท่านอาจจะไม่ได้มีประเด็นเพราะว่าลูกท่านชนะ
อืม อืม
แต่ที่ชนะนี่กระบุงนิดเดียวนะ แต่อีกกระบุงโกยเนี่ยเขาคือแพ้ซ้ำซากนะฮะ
อืม อืม
เราจะเห็นเลยว่าขยะเยอะ
แต่จริง ๆความแพ้ขของความแพ้ของการ
มันเกิดปัญหาเกิดเกิดขึ้นเยอะ
การศึกษาตรงนี้ ก็ไม่ใช่ว่าเขาต้องแพ้กับชีวิตในการเป็นอยู่
ใช่ครับ ซึ่งอันนั้นจะต้องเกียร์ทัศนคติของพ่อแม่ให้กลายเป็นพลังบวกขึ้นมา
อ้อ
เราถึงได้ใช้คำว่าครอบครัวพลังบวกไง
ครับ อืม
แล้วถ้าหากจะเห็นในตรงกลางเนี่ยมันมีคำว่า เอส เค แอล
ครับ ยังไงครับเนี่ย?
เอสเคแอล ความหมายก็คือเราจะต้องพัฒนาลูกหลานของเราให้เขามีสมรรถนะ
อืม
สมรรถนะในการที่จะรู้ รู้อะไร
ครับ
รู้ตัวตนของเขา และแม้แต่ผู้ใหญ่เองที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่เขาจะต้องรู้
อืม
เช่นเขาต้องรู้เรื่องของสิทธิเด็ก เขาต้องรู้เรื่องของเอ่อในแง่ของจิตวิทยาวัยรุ่น
ครับ
เด็กและวัยรุ่น
ครับ
จิตวิทยาพัฒนาการแบบง่ายๆนะ
ครับ
ไม่ต้องยาก แล้วก็รวมไปจนถึงการพัฒนาทักษะให้เด็กมีสมรรถนะในการเบรกอารมณ์ตนเองได้ จัดการกับความขัดแย้งได้
อืม
เขาต้องมี attitude ว่าการที่ลูกคนหนึ่งอยู่โรงเรียนสาธิตจุดๆๆกับการที่ลูกอีกคนหนึ่งพี่น้องกัน
ครับ ครับ
น้องอีกคนหนึ่งอยู่โรงเรียนวัดจุดๆๆสองคนนี้ไม่ได้คุณค่าต่างกันวัดกันที่เกรดสองคนนี้ไม่ได้วัดกันที่ชื่อของโรงเรียนแต่ทั้งสองคนนี้ล้วนเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าของครอบครัวนั้น
ครับ อืม เป็นหนึ่งเดียว
เป็นหนึ่งเดียวนี่คือการปรับ attitude คือตัวไอ้
อืม ครับ
เอส เค แอล ตรงกลางอ่ะ
ตรงกลางของ diagram ไอ้
ท่านจะเห็นเลยว่า
ของรูปที่เมื่อกี้
เรา ที่เห็นภาพคนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
เราจำเป็นต้องพัฒนา new mindset
อืม
เขาเรียกกระบวนทัศน์ใหม่หมอถึงได้เปิดประเด็นท้าทายอีกอันหนึ่งขึ้นมาว่าพี่เด่นว่าเด็กทุกคนเกิดมาเป็นผ้าสีอะไรฮะ
สีขาวสิครับ
เข้าใจผิดครับ
อืม
และเข้าใจผิดมาทั้งประเทศไทย
ยังไงครับ พี่หมอครับ
ทั้งประเทศเราก็ท่องอย่างกับนกแก้วนกขุนทองเลยว่าเด็กทั้งหมดเกิดมาเป็นผ้าขาว
ครับ
แต่ที่หมอกำลังบอกอยู่ก็คือหมอไม่ได้ปฏิเสธว่าเด็กทุกคนเกิดมาใสบริสุทธิ์
ครับ
หมอไม่ได้ปฏิเสธว่าลวดลายที่กำลังเกิดขึ้นบนผ้าผืนนั้นเกิดขึ้นมาจากการเลี้ยงดูและสภาพแวดล้อมเรื่องนี้หมอไม่ได้ปฏิเสธแต่หมอส่งข้อมูลเพิ่มก็คือว่าเด็กทุกคนเกิดมามีพื้นฐานอารมณ์แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
ฉะนั้นเด็กบางคนอาจจะเหลืองทั้งผืนเด็กบางคนอาจจะแดงทั้งผืน
อ๋อ เหมือนกับอยู่ พ ตอนอยู่ในครรภ์เนี่ย ก็อาจจะได้เรียนรู้จากพฤติกรรมของพ่อแม่ด้วยเปล่าครับไม่
ไม่ไม่ใช่เรียนรู้ฮะพื้นฐานอารมณ์เนี่ยมันมาจากยีนโครโมโซมและ
หรือพื้นฐาน
ดี เอ็น เออาร์
อ๋อ
เอ็น เอ อยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ต่อให้เป็นไข่แฝดแท้เลยนะฮะ
ครับ
รสนิยมแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาเรียกนพลักษ์เก้าประการเกิดมาเป็นพื้นฐานอารมณ์เพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีลูกเลี้ยงง่ายเขาเรียกเด็กเลี้ยงง่าย
อืม ครับ ครับ ครับ
สั่งให้เรียนอะไรก็เรียน
อืม ครับ
สั่งให้ไปกวดวิชาตลอดตะบี้ตะบันทั้งหมดเลยก็ไป
ก็ก็ไป
เขาไม่ได้ปรีปากบ่นอะไรเลยท่านก็จะบอกว่าหมอไม่เห็นเขาบ่นอะไรเลยเขาไปเรียนอย่างเมามันฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
ใช่ครับเพราะท่าน
ครับ
ท่านโชคดีก็คือท่านได้ลูกซึ่งอยู่ในกลุ่มเลี้ยงง่าย
ครับ
แต่ท่านครับมันไม่ได้มีแต่กลุ่มเลี้ยงง่ายนะมีเลี้ยงง่ายก็ต้องมีเลี้ยงยาก
อืม
กลุ่มที่มีเลี้ยงยากก็เกิดประเด็นขึ้นสิ
ครับ
สั่งให้ซ้ายก็หันขวาสั่งให้ขวาก็หันซ้ายสั่งให้เรียนฉันก็ไม่เรียน
อืม ถูก
และยังมีประเภทบ้าพลังกับมีประเภทเก็บทุกเม็ดอ่อนไหวง่าย
อืม ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสะท้อนออกมาก็คือทัศนคติตรงนี้การรู้สิทธิเด็กการรู้จิตวิทยาพัฒนาการของเด็กการรู้หัวใจในการเลี้ยงลูกแบบประชาธิปไตยจึงเป็นการพัฒนาสมรรถนะตรงกลาง
ครับ
แล้วล้อมกรอบนั้นก็คือครอบครัวและโรงเรียนจะต้องเดินไปด้วยกัน
ครับผม แล้วพอเราเนี่ยจากผลของการศึกษาจากที่เราลงไปพื้นที่จากที่เรามาเนี่ย เราเอาหลักเนี่ยความคิดเนี่ยในเรื่องแนวทางสันติสุข สันติสุขวิธีเนี่ยมาใช้เนี่ย ผลสรุปเนี่ยของ ของพี่หมอเนี่ย
ครับ
ของงานวิจัยนี่คืออะไรครับ
คือโดยสรุปทั้งหมดเลยที่เกิดขึ้นก็คือว่าความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเมือง มันมีสามสาเหตุ
ครับ
หนึ่งก็คือความขัดแย้งอันเนื่องมาจากโครงสร้าง สองก็คือความขัดแย้งอันเนื่องมาจากวัฒนธรรม
ครับ
สามก็คือความขัดแย้งเชิงพฤติกรรมเลยก็คือโดยตรงเลย
อืม
ในสามความขัดแย้งอันนี้เนี่ยในแง่ของเชิงพฤติกรรมแสดงว่าต้องปรับทัศนคติในแง่ของโครงสร้างแสดงว่าจะต้องสร้างระบบนิเวศขึ้นมาให้สามารถเอื้อต่อการเกิดเส้นทางสันติสุขขึ้นมาได้
อืม ครับผม
แล้วในขณะเดียวกันถ้าในแง่ของพฤติกรรมโดยตรงนั้นก็อาจจะต้องเกิดนักสันติวิธีประจำท้องถิ่นนั้น
ครับ
แผนภูมิอันหนึ่งที่ผมอยากให้ รายการช่วยขึ้นให้นิดหนึ่งแผนภูมิอันนี้เนี่ยเป็นแผนภูมิสร้างสรรค์ที่อีกภาพหนึ่งฮะที่ท่านจะเห็นเลยว่าอันนี้คือเฉลยเลยว่าเราพัฒนาให้เห็นเลยว่ามันจำเป็นจะต้องขึ้นระบบพี่เลี้ยงที่ปรึกษา
อันนี้เปล่าครับ แผนภูมิมัน
สันติวิธี
ครับ
จะมีลานสันติวิธีมันจะมีการทำงานแบบภาคีเครือข่าย
ครับ
เชื่อมโยงกับครอบครัวเชื่อมโยงกับโรงเรียนและชุมชน มีนักสันติวิธีนักสันติสุขท้องถิ่น
ครับ อืม
เกิดลานสันติสุขเพราะเรื่องบางเรื่องลูกไม่ได้ต้องการคุยกับพ่อแม่
อืม มันเหมือน
แต่ลูกสามารถคุยกับคนอื่นได้
มีสบายใจคุยกับคนที่สามารถเปิดอกคุยได้
ใช่แล้วมันก็ทำให้เกิดกระบวนการเชื่อมโยงแล้วก็นำไปสู่ประโยชน์สูงสุด
ครับ
ถ้าบุคลิกนิสัยแบบนี้เกิดขึ้นกับลูกเขาไม่ขัดแย้งเขาเติบโตขึ้นมาอีกหน่อยเขาก็ใช้โมเดลนี้ในการแก้ปัญหาสันติสุขเวลาเขาไปเจอข้อขัดแย้งในที่ทำงาน
ครับ ครับ อืม
เวลาเขาไปเจอข้อขัดแย้งในที่ชุมชนของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นภาพไดอะแกรมนี้จึงกลายเป็นภาพไดอะแกรมที่เรากำลังนำเสนอทั้งการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง
ครับ
การแก้ปัญหาสันติวิธีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก
ครับ
ซึ่งอยู่ในไดอะแกรมนี้เรียบร้อย การจะเป็นนักสันติวิธีและการจะทำให้ครอบครัวเป็นหัวใจประชาธิปไตย
ครับ
เราใช้การสื่อสารสันติสุขครับ
ครับ
เพราะในตอนที่เราทำวิจัยอันนี้เนี่ยเราพี่ๆทุกคนได้มีโอกาสในการทำ scenario เขาเรียกกรณีศึกษา
ครับ
ผมจะยกตัวอย่างพี่เด่น
ครับ
อันที่ฮอตคอมเรียกว่าแทบผู้ชมทุกท่านจะเข้าใจภาพอันนี้เลยก็คือว่าเวลาเรามีสื่อสารแบบไม่สันติ ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมนะ สมมุติว่าเด็กคนหนึ่งนั่งเล่นเน็ตเกมลูกเราอะนั่งเล่นเน็ตเกมอยู่ เล่นอย่างเมามันเหมือนกัน
ครับ
แล้วแม่มาเจอตอนหกโมงเย็น
ครับ
แล้วแม่ก็เตือนลูกว่าลูกไปกินข้าวได้แล้ว แม่กลับมาอีกทีตอนสองทุ่มจากหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่ม
อืม
ลูกไม่ไปกินข้าวยังเล่นอย่างเมามัน
ครับ
การสื่อสารในบ้านจะเกิดอะไรขึ้นฮะแม่จะพูดทันทีขออนุญาตเป็นเสียงในฟิล์มเลยนะ
ครับ
วันๆฉันเห็นแกเอาแต่เล่นเน็ตเกมสั่งให้ไปกินข้าวก็ไม่ไปกิน
ครับ ครับ
ไปกินข้าวได้แล้ว
อืม
อันนี้สื่อสารหาเรื่องขัดแย้งไหม
คือมัน มันเชิง เชิงปะ เขาเรียกว่าเผชิญหน้า
หมอถามคุณแม่ว่าคุณแม่ครับ ทำไมแม่จะต้องสื่อสารแบบนี้ทำไมแม่จะต้องบอกให้ลูกไปกินข้าวเป็นห่วงเขารักเขาหมอก็เลยบอกทำไมความห่วงและรักเนี่ยไม่ใส่เข้าไปเป็นความเชื่อมในประโยคที่แม่กำลังพูดอันนี้คือเทคนิคการสื่อสารแบบสันติวิธีแล้วอย่ามโน
ครับ ครับ ครับ
เพราะวัยรุ่นไม่ชอบมโน ถ้าท่านใส่เข้าไปใหม่ว่าแม่เห็นลูกตั้งแต่หกโมงเย็นก็แม่มาตอนหกโมงเย็นใช่ไหม
อืม
ก็เห็นลูกเล่นเน็ตเกมตั้งแต่หกโมงเย็น ตอนนี้สองทุ่มแล้วแม่เป็นห่วงลูกรักลูก
อืม
แม่ว่าลูกไปกินข้าวดีกว่า
ครับ
สองวิธีการสื่อสารผลลัพธ์เดียวกันแต่หาเรื่องต่างกัน
ครับ ถูกครับ
ถ้าเราฝึกสอนในลักษณะนี้ในบ้านเวลาเด็กคนนี้เติบโตขึ้นมาเขาจะสื่อสารแบบสันติวิธีไหม
ครับ ครับ
ถ้าระบบการศึกษาเราเปิดพลังและเกิดลานสันติวิธีขึ้นมาเรามีนักสันติสุขท้องถิ่นท่านคิดว่าปัญหาในบ้านในเมืองกับการแก้ปัญหาเส้นทางสันติสุขหลายเรื่องจะอันตรธานหายไป
ฮะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองเนี่ยเข้าใจเนี่ยแนวทางสันติสุขก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม ท่านผู้ชมครับ นี่คือสิ่งดีๆนะครับของงานวิจัยนะครับของสถาบันพระปกเกล้านะครับ หลักสูตรการเสริมสร้างสันติสันติสุขนะครับ แล้วก็นี่เป็นผลงานนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเสริมสร้างสันติสุขในครอบครัวจากผลของการศึกษาของระบบการศึกษาไทยนะครับ วันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณนะครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดว ทรีปาตีครับ
ครับยินดีครับ
ครับผม ท่านผู้ชมครับ ผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัย และแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ